Let it rain. Let me talk to her. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.
บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้ว กับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 65 นะครับเนาะอ่ะมาเจอกับบ่าวทีอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวทีก็ขอสวัสดีพี่น้อง FC ขาประจำแล้วก็ขอสวัสดี ผู้ที่มาเข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะแล้วก็ขอสวัสดีพี่สมาชิกครอบครัวบ่าวทีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมาเจอกับผมอีกแล้วก่อนอื่นบ่าวทีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสลับแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้นะครับเนาะ ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็หลุดไปนะครับเนาะสลับหน่อยเมื่อวานนี้นะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะถ้าเกิดพี่น้องๆยังไม่มั่นใจแนวทางยังไงก็ให้ชมเป็นแนวทางไปก่อนนะครับเนาะเพราะว่า บ่าวทีวางแนวทางเป็นประจำนะครับ เกือบทุกวันครับสลับแนวทางฮานอยนะครับเนาะแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเนาะเพราะว่านี้เป็นเพียงการคำนวณจากสูตรนะครับเนาะ พี่น้องก็ต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจทุกๆครั้งนะครับผมเนาะแต่บางทีก็ทำเต็มที่นะครับทุกๆแนวทางนะครับเนาะทั้งแนวทางลาวพัฒนาและก็แนวทางฮานอย และก็แนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็บางทีก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะสลับมื้อนี้ก็มาลุ้นกันต่อลุยกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะสลับแนวทางฮานอยประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 65 นะครับเนาะอ่ะมาลุ้นมาตามกันว่าจะเจาะ 2 ตัว 3 ตัวปังหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับแนวทางที่บ่าวทีวางนี่นะครับเนาะแนวทางฮานอยนี่นะเป็นแนวทางมัดรวม 3 นอยนะครับเนาะมีนอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็นอย VIP นะครับเนาะถ้าเกิดพี่น้องๆสะดวกก็ตามนะครับเนาะถ้าไม่สะดวกก็ผ่านนะครับสลับแนวทางบ่าวทีนะฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะเมื่อวานรายใหญ่ห้างนะครับบ่าวทีขอนำพาพี่ๆน้องๆลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะครับเนาะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่ผู้ที่จะนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันก่อนนะครับเนาะ 9 5 นะครับสำหรับชุดเด่น 2 ตัวนะถ้าเกิดพี่น้องชอบก็นำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันลองดูนะครับเนาะ9 5 นะครับเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ จับคู่ 2 ตัวเด่นนะครับมีทั้งหมด 6 ชุดนะครับมี 90 91 92 56 57 แล้วก็ 58 นะครับเนาะบ่าวที่เน้นให้นะครับเนาะ90 กับ 57 นะครับเนาะหรือพี่ๆน้องสิไปกลับกันจะได้กันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนอีกคือเก่านะครับเนาะสำหรับชุด 2 ตัวเด่นนะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับ ชุด 3 ตัวเด่นนะครับมีทั้งหมด 3 ชุดนะครับเนาะซึ่งเป็นชุดสุดท้ายมี 192 758 แล้วก็ 657 นะครับเนาะสำหรับชุด 3 ตัวเด่นนะพี่ๆน้องๆชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 65 นะครับเนาะจังใดจังใดก็ขอให้มา 2 ตัว 3 ตัวตรงๆกันไปเลยนะครับเนาะวันนี้จะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมเนาะบ่าวทีก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่ๆน้องๆนะครับเนาะและก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีนะครับเนาะมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเนาะบ่าวทีคอยตอบคอยอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันทั้ง2แนวทางนะครับเนาะทั้งแนวทางฮานอยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะอาจารย์ใดก็ขอให้ปังๆทั้ง2แนวทางนะครับวันนี้เนาะเต็มที่ทุกๆแนวทางนะครับสำหรับแนวทางของบ่าวทีนะครับผมเนาะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับผมเนาะ ว่าจะได้ผมมาบ่ควรร่วมผิดพลาดประการใดบ่าวทีขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอลาไปก่อนเฮงๆรวยๆปังๆเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะครับสวัสดีครับทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ